ครับก็สวัสดีนะนะคลิปนี้มากินก้อยเนื้อครับเห็นไหมก้อยก้อยเลือดก้อยเลือดนะ นี่แหละ หรือบางคนจะเป็นซกเล็กก็ได้นะครับนะเฮ็ดคือกัน ซกเล็กก้อยลาบก่อนสิเบิ่งผมกินไปเบิ่งวิธีเฮ็ดก่อนเลยครับไปครับ ครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดก้อยเนื้อนะครับนะก้อยเนื้อสดๆนี่ครับ เนื้อหั่นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วครับบางคนมักฟักมักสับชิ้นเล็กก็สับเอาเนาะ คนมักตอนใหญ่นะก็ซอยเอาแบบผมนี่ก็ได้ครับ จะเห็นว่าเนี่ยสีมันบ่งามปานใดนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มสีให้มันแดงครับ โดยการใส่เลือดลงไป ใส่เลือดก่อนครับ โอ้ เลือดเป็นตอนเยลลี่เลยนะ มักทิ้งไว้แป๊บนึงครับมันสีเนี่ยมันก็สีสีแดงๆออกเข้มๆนะ นี่ ก็จะได้เนื้อสีแดงแล้วนะครับนะ นี่ เอาไปลาบมันจะน่ากินแบบนี้ มักอันนี้ครับมักขี้เพี้ยอีกทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งครับ มันจะได้กลมกล่อม ขมล้ำ ส่วนดีนี่ไว้ใส่ตอนปรุงเสร็จแล้วนะครับจังใส่ดี คนให้มันเข้ากันเนื้อทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับมาปรุงกันเลยครับ พริกผงครับ ข้าวคั่วครับ อะไรนะ ไม่มีการตวง ผงชูรสครับ น้ำปลาครับเครื่องปรุงไม่ได้นี่สุดท้ายก็ใส่ดีแล้วก็ใส่ ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ก็ได้มาหน่อยหนึงนี่ เก็บอยู่หน้าบ้านใกล้เบิดแล้ว เก็บตัวลาย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปล่อยหัว ครับเสร็จจากวิธีเฮ็ดแล้ววันนี้มาลงมือกินกันเลยครับนะ อ๋อก็คลิปมันบ่ค่อยเด้งบ่ค่อยแจ้งเตือน ทางหน้าโทรศัพท์นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์ก่อนนะครับนะ เพื่อมันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะบางคนบ่แจ้งเตือนก็เพราะว่าบ่ได้กดกระดิ่งไงครับถ้าเขากดกระดิ่งมันแจ้งเตือนอยู่ มาครับกินก้อยเนื้อกันครับ อืม น้ำมะกอกเก็บอยู่หน้าบ้านของเรา อืม บ่ได้สอนมาสดเลือดนะ กินเลือดเพิ่มเลือดนะเพิ่นว่า บ่แม่นนะครับเขาเป็นการเข้าใจผิดนะ อืม กัดพริกไปหน่อยหนึ่งรู้สึกว่า เผ็ด <coughs> กินน้ำเด็กก็แซ่บนั่นเลยเนาะ กินเสมอแซ่บเสมอก้อยเนื้อนี่กินได้บ่เบื่อ ข้าวแรงครับมื้อนี้คำแน่ ถ้าเห็นมานั่งกินตรงเนี้ยแสดงว่าค่ำแล้ว แต่ถ้าประคำผมก็จะนั่งกินหน้าบ้านมันชิมไปสองที่บนสองวันนะ แซ่บสุดยอด เข้าคำน้อยๆ กับข้าวหลายๆ ส่วนผู้ใดอยากให้กินตามกับเบื้องต้นคลิปแล้วนะครับผมมีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะสามารถเฮ็ดตามได้เลยครับ ว่าไม่เฮ็ดน้อยเดียว ไปมาเอาบัดบัด ผมไปเอาซ่อนมาสดเนี่ย สดเลือดสดเลือด นี่ครับ เรามากินเยลลี่สดๆนะครับ เยลลี่ผสมขี้เพี้ย <laughs> นี่ครับโอ้โห มันก็จะขมนิดๆ เขาท่าเขาท่า ขาแต่หยิบอยู่นี่บ่เบิดจักเที่ยวเอาซ่อนตักเอายังเบิดไง ข้าวมันเกือบไหม้หม้อมื้อเช้านี่ หม้อน้ำอุ่นข้าวน้ำแห้งนี่ละ เงินไม่กินบ่ค่อย นั่นปานใด กินใหม่นะ อืม แต่ของแซ่บนะครับอิ่มปานใดก็สามารถฝืนกินได้ ผมมักซอยเป็นตอนน้อยๆบางๆนะครับนะเอามันเอามาลาบ มันจะได้ยำถ้าไปสับนี่ผมว่ามันบ่ค่อยได้ยำปานใดนะ สำหรับคนผู้เฒ่าเนาะสับละเอียดละเอียด เป็นไง สูตรหมักขี้เพี้ย หมักเลือดเขาท่านะครับลองมาครับ เขาก็บัด เมียนให้เบิดกันจะได้มัน ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมี ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ